สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวแปลงของลูกค้าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ลูกค้าฝากขายที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 21 ไร่ค่ะ เป็นสวนยางแล้วก็จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะ เราอยากจะแนะนำเลยนะคะนำเสนอมากๆเลยสำหรับท่านที่จะซื้อลงทุนนะคะ หรือซื้อทำกิจการอะไรก็ได้ ด้านหน้าถนนตรงนี้นะคะที่เห็น ยาว 300 เมตรเลยนะคะ ด้านหน้าถนนนี้ยาว 300 เมตร แล้วก็จากตรงนี้ เดินทางไปที่ตัวอำเภอแกลงนะคะ ในตลาดสามย่าน ประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองเดินทาง 5 นาที สามารถแบ่งล็อกนะคะ เพื่อแบ่งสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับท่านที่อยากได้ ที่ดินในระยะรัศมี 5 กิโลเมตร จากตัวตลาดสามย่านแปลงนี้ขอแนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ด้านหน้าติดถนนยาว 300 เมตร แล้วก็ด้านข้างนะคะ เป็นถนนคอนกรีต ด้านข้างเป็นถนนคอนกรีตค่ะ แล้วก็ยางพารา เดี๋ยวเราไปดูต้นยางกันค่ะ ต้นยางสวยมากๆ ยางต้นใหญ่ค่ะ นี่นะคะ ต้นใหญ่ แล้วก็มาดูผลผลิตกัน นี่นะคะ ผลผลิตอยู่ด้านนี้ โอ้โห น้ำยางออกดีมากเลยค่ะ แล้วก็หน้ายางไม่เสียนะคะ การกรีดยางของเขาฝีมือมากๆเลย การกรีดยางของเขาฝีมือมากๆ ไม่มีแก่นเลยนะคะ ฝีมือนิ่งเสมอกันดีมากเลยหน้ายางสวย แล้วก็ต้นยางใหญ่ค่ะ ด้านในเราดูด้านในกันเลยค่ะ เชิญดูด้านในเลย ต้นยางสวยมากนะคะ แล้วก็ติดถนนด้านหน้า ติดถนนเราสามารถเปิดกิจการหรือจะสร้างบ้านก็ได้สำหรับท่านที่เก็งกำไรหรือนักลงทุนนะคะ สามารถซื้อแล้วก็แบ่งล็อกได้นะคะ แปลงนี้เนื้อที่ 21 ไร่ด้านหน้ายาว 300 เมตร ความลึกน่าจะอยู่ที่ประมาณ 70 เมตรนะคะ ต้นยางสวยมากๆ อยู่ห่างจากตัวอำเภอแกลงตลาดสามย่าน 5 นาทีค่ะ ไปทะเลประมาณ 20 นาทีนะคะ จากกรุงเทพมาก็เดินทางง่ายมากๆเลย ประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็ขับรถเส้นตรงมาตลอดเลยนะคะ มาตามเส้นถนนบ้านบึงแกลง 344 บ้านบึงแกลงนะคะ แล้วก็แยกเข้าซอยมาอีกนิดเดียว สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สอบถามได้ที่ Anchana ที่ดินระยองนะคะ เบอร์โทร 0991105495 ต้นยางสวยมากๆ มีเพื่อนบ้านนะคะ ด้านในมีเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านอัธยาศัยดีค่ะ แล้วก็เพื่อนบ้านปลูกทุเรียนอยู่ ด้านท้ายสวนก็จะเป็นติดคลองนะคะ ด้านข้างๆสวนฝั่งนู้นติดคลอง สำหรับท่านที่จะทำสวนนะคะ จะสร้างบ้านหรือจะทำสวนก็สามารถใช้น้ำคลองตรงนั้นได้เลย เมื่อกี้เราแอบบินมาเห็นเลยว่าท้ายสวนติดคลอง เดี๋ยวเราจะมีภาพมุมสูง ภาพบินโดรนให้ดูด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นร่มรื่นค่ะ อากาศดีแล้วก็มีเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็จะเป็น คนดั้งเดิมเลยที่อยู่เป็นคนจังหวัดระยองเลยค่ะ อัธยาศัยดีนะคะ ท่านใดอยากมาเป็นเพื่อนบ้านหรือมาซื้อเพื่อเก็งกำไรนะคะ แปลงนี้แนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ